เขมรถอดใจ ขอยอมแพ้ซะแล้ว ทหารเขมรเริ่มแห่ทิ้งปืน หนีซุกป่าเอาชีวิต ก่อนเจอชุดดำไทยขาโหด ล่าเด็ดหัว เผาทิ้งคาฐานให้สิ้น แถมยึดเกลี้ยงมอไซค์เขมร พี่ขอเอากลับบ้านนั้นน้องเหม็น โดยก็ต้องบอกเลยครับว่าสถานการณ์ในกองทัพเขมรในตอนนี้ ดูเหมือนจะไม่ได้ตึงเครียดแค่เรื่องขาดอาวุธเสบียง แต่กำลังใจของทหารก็กำลังดิ่งเหว ล่าสุดมีเรื่องเศร้าปนหดหู่หลุดออกมาจากแนวหน้าฝั่งนู้นแล้ว หลังมีรายงานว่าทหารเกณฑ์กัมพูชา ซึ่งอายุเพิ่งจะ 17 ปี ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำ แอบโพสต์รูปลงในแอป Telegram โดยระบุข้อความสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดว่า เมื่อไหร่สงครามจะจบ ผมเหนื่อย ผมไม่ไหวแล้ว ซึ่งโพสต์นี้เองก็บอกอะไรเราได้หลายอย่าง ทั้งเรื่องการเกณฑ์เด็กมาเป็นโล่มนุษย์ ความเหนื่อยล้าจากการขาดเสบียงและกระสุน รวมถึงความกลัวต่อแสนยานุภาพของทัพไทย ที่จัดหนักต่อเนื่อง จนหนุ่มวัย 17 รับไม่ไหว แต่ทว่าไม่ใช่แค่คนเดียว เพราะยังมีนักวิเคราะห์มองว่า นี่คือความรู้สึกของทหารเกณฑ์ส่วนใหญ่ในฝั่งนั้น ที่ถูกบังคับให้มาสู้ในศึกที่พวกเขามองไม่เห็นทางชนะ จนตอนนี้เริ่มมีภาวะถอดใจกันเป็นแถวซะแล้ว แต่ยังไม่จบนะครับ เพราะนอกจากทหารเขมรที่เริ่มถอดใจแล้ว ก็ยังมีทางด้านพ่อแม่ผู้ปกครองทหารเกณฑ์เหล่านี้ ที่ไปรบยังไม่มีสัญญาณว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่ ส่งไปตุย หรือยังอยู่ดีก็ไม่มีใครรู้ กองทัพก็ไม่สนใจ ส่งไปตุยแค่นั้นเอง เพราะล่าสุดครับ ได้มีโพสต์จากผู้เป็นพ่อของทหารเขมรรายหนึ่ง ที่ได้โพสต์เศร้าตามหาลูกชาย พร้อมด่าฮุนเซนว่าทำไมทิ้งลูกของเขาแบบนั้น ไม่สามารถติดต่อได้เลย โดยระบุว่าในนามผมเป็นผู้ปกครอง ชื่อหอมเวหา จากจังหวัดอุดรมีชัย ช่วยหาข้อมูลลูกผมหน่อยครับ หายไปตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 19 ธันวาแล้ว แต่ไม่มีข่าวเลย ติดต่อไม่ได้ เขาไปปกป้องชาติ ปกป้องประชาชน แต่ทำไมชนชั้นสูงถึงไม่สนใจขนาดนั้น ขอร้องละ ช่วยบอกที ซึ่งนี่ก็คือความเป็นจริงนะครับ ที่แสนเจ็บปวดของชาวเขมร ที่ไม่ว่าผ่านไปกี่ร้อยปี ก็ต้องทนเจ็บปวดจากสงครามที่ผู้นำของตัวเองเป็นคนสร้าง พระยาระแวก พลพต จนถึงฮุนเซนนั้น ไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากนี้เองยังมีคลิปทหารเขมรที่ถอดใจทิ้งปืนทิ้งฐาน วิ่งหลบหนีซุกในป่า พร้อมร้องไห้ว่า แม่เว้ยจุยโกนพอง ที่แปลว่าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย แหม ตอนแรกยังห้าว ตอนนี้ร้องไห้หาแม่แล้วซะแล้ว ต่อมานะครับ ก็ยังมีคลิปทหารเขมรหายใจถี่ ไม่ใช่เพราะเพิ่งยิงใส่เสียม แต่ลุงเพิ่งคว้าปืนหนีออกจากฐานมาได้แล้วเด้อบ้องปะโอน ปลอดภัยแล้วไม่ต้องสู้รบละ หนีกลับบ้านดีกว่า และนอกจากนี้เองนะครับ ยังมีคลิปทหารเขมรน้ำตาชึม ออกมาอัดคลิปรีวิวผลงานทหารเสียมที่มาถล่มในฐานตัวเอง พร้อมระบุคำสั้นๆว่า กันติดมดเยิงหน้าพรองโอ ที่แปลว่ากระจุยหมดแล้วพี่น้อง ไม่เหลืออะไรเลย
បាទ ម៉ូតូនេះហើយដែល
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ถือว่าทหารเขมรคนนี้โชคดีที่หนีออกจากฐานไปก่อน ไม่งั้นเป็นเหมือนฐานเขมรนี่แน่นอน เพราะมีคลิปชุดดำทหารพรานไทยสุดโหด เผาวอดให้ราบฐานเขมร พร้อมลั่นว่าเผาให้หมด ทำความสะอาดพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินไทย
เผาให้หมดครับ เผาเข้าไป เนินนี้เป็นของเราแล้วครับ เนินนี้ เผาให้หมด
และแน่นอนครับว่าหลังจากที่เจ้าของฐานได้ตุยดับไปหมดแล้ว ของที่เหลือทหารไทยก็ขอหน่อยนะ ถือว่าแบ่งกันใช้ หลังทหารไทยเขายึดได้ก็พบกับปลากระป๋องครับ แต่เอทำไมคุ้นๆ ที่แท้ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว อ้าว ไหนบอกแบรนด์สินค้าไทยไง และนอกจากนี้นะครับยังพบรถมอไซค์ของทหารเขมรจำนวนหลายคัน ที่ทิ้งไว้เรียงราย แต่เจ้าของนั้นกลับบ้านเก่าไปหมดแล้ว ก็เลยเป็นคลิปฮาๆจากทหารไทยมาให้ชมกันครับ
โอ้ ของไอ้เมนนี่ ไป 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 ไป
เอาเขาตีรอบนี้ เอารถมันมาพร้อมครับ เป็นไดครับ เป็นไดเนี่ย รถไหม
ไปขี่บ้านเลยนะไอ้เหม็น
ไปขี่บ้านพอดีนะห้อง
ไอ้เหม็น ไอ้เหม็น ขอรถมึงหน่อยไอ้เหม็น
บ่ต้องถามหาเจ้าของดอกนี่ น่าจะมีหมดแล้ว
โอ้ มอเตอร์ไซค์ ของขวัญปีใหม่วะอ้าย
ពីថៃវាផ្លោងដាក់យើងចំនួន 3 ថ្ងៃ បាទ គឺថ្ងៃទី 8 ខែ 12 ម៉ោង 7 គត់មកទល់ពេលនេះ ខ្ញុំបានសុខសប្បាយទេ សូមអរគុណ។ ហើយនេះ អ្វីដែលហួសចិត្តបំផុតនោះ <laughs> គឺម៉ូតូរបស់ខ្ញុំ បាទ ម៉ូតូរបស់ខ្ញុំ ទឹកអស់ បាទ ម៉ូតូនេះហើយដែលអនុស្សាវរីយ៍ជាមួយដឹកទឹក ដឹកសម្ភារៈនៅលើភ្នំប្រាសាទព្រះវិហារនេះ មើលទឹកទីអស់ហើយបងប្អូន អស់សាច់ហើយ ប្រហែលលែងធ្វើកើតហើយ បាទ ហើយនេះជម្រករបស់ខ្ញុំនៅ <laughs> មានសល់ទេបងប្អូន កែកុនលេកើតទេបាត់ហើយ បាទ មានសល់អីទេ
ស្តែនទឹកអីអស់ហើយ
រួចមកខ្លួនហើយនឹងអាវុធទៅប៉ុណ្ណឹងឯង បាទ មិនសល់ទេ
นี้ขึ้นมาเผาฐานเขมรครับ ยึดเป็นของไทย เผาให้หมด เผาให้หมดครับ เผาเข้าไป เนินนี้เป็นของเราแล้วครับ เนินนี้ เผาให้หมด เผาให้หมด วิวอย่างสวยครับ ข้างบน บนเขา วิวสวยมาก នេះបងប្អូនចង់និយាយថាម៉េចពេលមានអារម្មណ៍ថាម៉េចម៉ូតូប៉ុនម៉ូតូដាច់ជាពីរខ្ទេចអស់បងប្អូននោះនៅរោងខាងនោះស្អីនោះលេខចំទៅនោះរោងដល់ពេលទៅវាមហន្តនេះហន្តនេះឆេះតគ្នាបណ្ដោយ3គ្រឿងទៀតដែកស៊ូបានខ្លះវាអត់ឆេះបាទផុតពីនោះប្រភេទដែកអ៊ីណុកអីដឺរ៉ាអីឌីរ៉ាស្វិតក៏ដោយក៏ឆេះដែរមើលកម្មផ្ទះមើលដាច់អស់បើដែកយើងដែកកម្មរីយើងអត់ឆេះទេនៅចឹង
មកមិនតបជាងនៅទៅលឺម៉ែជួយកូនផង។